แม่นบ่
แม่น
รอกองแง่กองที่
สวัสดีครับสวัสดีกันอีกครั้งกับรายการเกษตรกล้วยๆนะครับวันนี้เกษตรกล้วยพาพี่น้องมา กู้มันครับมาถอนมัน มาขุดมันนั่นเองนะครับวันนี้ก็อยู่ในแปลงเกษตรกล้วยๆนะครับที่บ่อระบือ บ้านโคกล่ามอำเภอบ่อระบือจังหวัดมหาสารคามนะครับ วันนี้ก็พาพี่น้องมาขุด2สายพันธุ์มันก็ อย่างแรกเลยก็ตรงนี้ครับมันเจ้าถิ่น เกษตรศาสตร์50นะครับ แล้วติดตามด้วย น้องใหม่ครับระยอง9นะครับ เรามาติดตามผลการขุดกันว่าเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับมัน10 เดือน 10 เดือนบ่าย10 เดือนเนาะ
10 เดือนนี่แหละ
อ๋อครับ โอ้ เดี๋ยวมา
สุดยอด
ดูการขุดกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้ให้ดูหัวไปพางๆก่อนนะครับ เกษตรศาสตร์ก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งสำหรับมันสายแป้งในพื้นถิ่นอีสานบ้านเฮ้านะครับผม วันนี้ก็ มาขุดให้ดูครับแต่ดูแค่นี้เราไม่รู้ว่าหัวใหญ่แค่ไหนเอาเปรียบเทียบกับมือเกษตรกล้วยๆแล้วกันครับ ก็ค่อนข้างเป็น มันที่ค่อนข้างโอเคนะครับปลูกในระยะ กลางๆเนาะสำหรับเป็นมัน มันนาก็ใช่นะครับสามารถทำได้หรือเป็นมันปีก็ดีนะครับผม แต่นี้ได้ กี่เดือนแล้ว สาว กี่เดือนนะ อ๋อ10 เดือนพอดีนะครับผม ตอนนี้ระยะห่างของร่องนะครับใช้รถไถ ตีร่อง120 เซนนะครับแล้วก็ระยะห่างของต้นประมาณน่าจะ90 เซนนะครับผม ก็ลืมไปแล้วครับว่าปลูกกว้างห่างเท่าไหร่นะครับ ยากปันไดไอ้ตอนนี้ทายตอนนี้ ถอน
โอ้ยไม่ยาก
บ่ยากเนาะ
แงนง่าย
ถอนง่ายๆเนาะโอเป็น
กินง่ายล้วน
มันที่ถอนง่ายเนาะ น้ำหนักดีบ่ครับ
น้ำหนักดีครับ
เอาน้ำหนักดีเนาะ ถือว่าโอเคบ่ครับ
ถือว่าโอเคเลยใช้ได้
โอเคเลยเนาะ จะเอาทิมหรือว่าจะเอาเป็นพันต่อนี่
เป็นพันแล้วเนาะ
เอาเป็นพันนะเนาะอ๋อ นะครับอันนี้ก็ถือว่า ตอบโจทย์กับพี่น้อง ที่ปลูกมันสาย เกษตรศาสตร์นะครับก็คือตอบโจทย์มากนะครับหนึ่งหัวสวยงามนะครับ
แป้งดี
ลำต้นดีนะครับและที่สำคัญแข็งแรงแป้งดีนะครับ บรรยากาศใกล้จะเสร็จแล้วในการเก็บมัน พื้นที่2 ไร่นะครับระยะเวลาแป๊บเดียว ตอนนี้มันเกษตรกล้วยๆก็ค่อนข้างจะหญ้างามหน่อยครับ ปลูกหญ้าเลี้ยงควาย <laughs> อันนี้ฝนดีครับหญ้างามไม่เป็นไรครับป้องกันมันเน่า แป้งดีป่ะ แป้งดีเนาะ เมื่อกี้ไปวัดมาเท่าไหร่ก็นะใจ เมื่อกี้ก็ขนไปแล้ว1 คันรถนะ เอาอาสารเอาจักหน่อยโชว์หัวนี้นะ ได้ไม่ได้โอ้
โอ้มันไม่สวยเอาต้นใหม่ได้ไหม
เอาไม่สวยไม่สวยโอ้โหนี่ไม่สวยนะ ว้ายสุดยอดแล้วนะครับ นี่ บาด
นี่ต้องเอาต้น แบบนี้ นี่
เอาเลือกมาโชว์หน่อยครับอย่างน้อยก็8-9 หัวเนาะหัวบักเอฟบักเอฟเลยนะครับ
มาตรฐานนี่มาตรฐาน
มาตรฐานเนาะ ทำแบบง่ายๆครับขุดกันง่ายๆเลยแปลว่าขุดง่ายใช่ไหมสัน
ขุดง่ายครับขุดง่าย
ขุดง่ายเนาะ
ถ้าหญ้าไม่คุมก็ขุดง่ายครับ
อ๋อนะครับตัวนี้ถือว่า
ถ้าหญ้าคุมนี่ใช้จอบ
ไม่ต้องใช้เครื่องงัดไม่ต้องใช้จอบ มือถอนเลยปืดปืดปืด นะครับ นี่แหละครับก็ โอ้โหต้องเขย่ายินโชว์หน่อยนะสักหัวหนึ่ง
อ๋อขยับดินโชว์
เอาโชว์
อ๋อได้
หนึ่ง เอาต้นขี้เลขี้เลนี่แหละเอาต้นเนี้ยแล้วขี้เลขี้เลเนี่ยอย่าเอาหัวสวยโชว์ไม่ได้เอาขี้เลนี่ก็
ตัวนี้ นี่เอา
ปาดยาวบันไดเอาเทียบกับแขนเนาะสัน ปาดใหญ่กว่าแขนนะสันอีกเนาะ 4 หัว5 หัว
นี่มันหัวใหญ่แล้วสุดยอดแล้ว
ครับ หัวน้อยแต่ใหญ่เนาะ
นี่
พูดน้อยแต่ต่อยหนักนี่โอ้ย
ครับใช่
<laughs> อ่ะก็มาดูมาชมกันครับวันนี้สำหรับมัน สายแป้งนะครับเกษตรศาสตร์50นะครับก็ถือว่า
บอกราคาเขาเลยดิ3 บาทเท่าไหร่
ตอนนี้ราคาที่พื้นที่เท่าไหร่ครับ
3.70 บาท
3.70 บาทนะครับโอ้ก็ตันละ1,300 1,370 3,700 <laughs> 3,700ครับผม
นู่นถ่ายรถไถ้ใส่ไปรถไถได้
โอ ยเนี่ยครับ ตอนนี้ก็
13,000
ขนไปแล้ว1 เที่ยวครับ ก็เหลืออีกเยอะอยู่ยังไม่ได้ขนนะครับกำลังถอนกันอยู่นะครับ นี่มาถามคนขุดนี่ก่อนว่าคนขุดนี่ก็แต่ละคนก็มืออาชีพครับเจ้าของสวน หลายไร่เลยนะครับ ตอนนี้ปลูกกี่ไร่อยู่ พี่ ตอนนี้ปลูกกี่ไร่อยู่ครับ
8 ไร่ครับ
8 ไร่เอาไปทำพันธุ์ไหมอย่างนี้
อันนี้เอา
เอาโอ้บอกว่าต้องเอานะครับโอ้นี่ งาม อันนี้ก็เป็นแปลงนาของลุงแทนนะครับ กับป้าลายครับ แปลงนี้ก็ยาวเลยก็เป็น เกษตรศาสตร์50เช่นกันครับ ถ้าว่าเหมาะกับดินในพื้นที่นี้นะครับ
ให้พญาเทียนพิจารณาเลย
โหแป๊บเดียวครับตอนนี้เราพาท่านผู้ชมมาดูแผนกคนตัดนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับว่าการตัดหัว เกษตรศาสตร์เป็นไงบ้างหนักหนาสาหัสไหมเดี๋ยวไปติดตามกับคนตัดหัวครับ มาเรามาเจอกับเจ้าของสวนตัวจริง นะครับ สาวแจ้นะครับสาวแจ้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จ้าวันนี้กูมันพันยังครับ พันอย่างก็
ตัวนี้ปลูก หลายสายพันธุ์ค่ะ
ค่ะ
ค้าการทดลองค่ะทดลอง
ในการทดลองเนาะ
ค่ะมีระยอง 9
อ่า ฮะ
เกษตรศาสตร์50
ครับ
ฟ้าประทานเล็กน้อยค่ะ
อ๋อเหรอครับ เอาลองหยิบมานี่คือ วันนี้ที่ตัดไปคือระยอง9ใช่ไหมที่
ระยอง9ไปแล้วเที่ยวหนึ่งค่ะ
ไปแล้วเที่ยวหนึ่งเนาะเป็นยังไงครับผลสรุปของระยอง9ที่ปลูกนี่ 10 เดือน
ระยอง 9 น้ำหนักดี แต่หัวจะอาจจะไม่สู้เกษตร50เท่าไหร่
เท่าไหร่อ๋อ
เพราะว่าระยอง9มันเป็นมันขวบ
มันปีโอเค
มันปีค่ะ
อ๋อแล้วก็ส่วนน้องเกษตรศาสตร์เจ้าถิ่นนี่แหละครับเป็นยังไงบ้างครับ
ไม่ผิดหวังเลยค่ะ
ไม่ผิดหวังเนาะ
น้ำหนักดีหัวใหญ่ยาว
ไม่ดกแต่ใหญ่ยาว
ถามว่าไม่ดกแต่หนักและใหญ่ยาว
อ๋อ อือฮะ
น้ำหนักดีค่ะ
คาดว่าแปลงหน้านี่ยังปลูกต่อไหมหรือว่ายังไงครับ
แปลงหน้าน่าจะเอาพันธุ์ไว้ปลูกต่อ
ก็คือ50เกษตรศาสตร์50นี่ต่อใช่ไหม ระยองนะครับระยองครับ
ระยองก็ยังเอาไว้อยู่ค่ะ
อ๋อเพื่อเป็นการทด
เพราะว่าปีที่เราปลูกมันเป็น ไม่มี ฝนเลย
อ๋อวิกฤตฝนแรงเนาะ
ใช่ไม่ค่อยเจอฝนก็เลยทำให้มันไม่เต็มที่
อ๋อก็เลยเขาจะแก้ตัวใหม่
เดี๋ยวลองทดลองอีกรอบนึงด้วยการปลูกแบบใหม่
อีกรอบหนึ่ง
ฝังกบ
ครับฝังกบ ฝังกบนี่เหมือนฝังอึ่งไหม ใกล้ๆกันเนาะ <laughs> อันนี้หยอกเจ้าของเขาเล่นนะครับเพราะว่าได้ข่าวว่า เงินหมื่นเข้ากระเป๋าไปแล้วนะครับ วันนี้เดี๋ยวก็มาสรุปกันว่า ไร่กว่าๆนี้ของสาวแจ้จะได้เท่าไหร่กี่ตันนะครับ
เดี๋ยวเรามาสรุปให้ดูอีกทีนึง
จะได้เปอร์เซ็นต์แป้งเท่าไหร่แล้วก็จำนวนเงินเท่าไหร่เรามาสรุปกันแต่วันนี้มาดูว่าการตัดมันเกษตรศาสตร์เป็นมันพื้นถิ่นที่นี่ปลูกกันเยอะเนาะ
ใช่ค่ะ
ตัดง่ายไหมครับเหมือนมันระยองไหม
ตัดง่ายค่ะ
ตัดง่ายเนาะกู้ง่ายใช่ไหมครับเมื่อกี้ถามคนกู้แล้วครับ
ถอน น่าจะถอนง่าย
ถอนง่ายกู้ถอนง่ายนะครับแล้วก็ หัวค่อนข้างจะดีใช่ไหม ต้นที่ตัดนี้เป็นระยองหรือเกษตรครับตอนนี้
อันนี้เกษตร
อันนี้นี่ระยองเนาะ
อันไหนคะ
ต้นตรงก้านเหลืองให้ท่านชมดู
อันนี้ระยองเหรอคะ
อันนี้จะเป็นระยอง9นะครับก็ มาดูที่หลงลองตัดให้ท่านผู้ชมดูครับ
นี่ระยอง
ก็อยู่มีประมาณ
โอ้หนักมากประมาณเกือบ8 ถึง 9 โลได้
<laughs> จำนวนหัวก็ประมาณ10ต้นๆเนาะ
ค่ะ
อ๋อ เอาเรามาดูต้นเกษตรศาสตร์ยกให้โชว์หน่อยเกษตรศาสตร์รู้สึกว่าจะ อ้วนกว่าอวบกว่าใหญ่กว่า
อันนี้ไหมคะ
อันไหนก็ได้ครับอันไหนก็ได้ เราค้ากันมา
โอ้ไม่ได้ค่ะ
เอาไหนก็ได้ อันนี้ก็ได้ครับ
รีบไว้
อันนี้ก็เป็นเกษตรศาสตร์นะครับจำนวนหัวก็อยู่ประมาณ 4-5 หัวนะครับนี่หักไปหัวแล้ว แต่ค่อนข้างจะใหญ่เนาะใหญ่
วันนี้ก็เกือบโลนะ
กว่าครับ
โลกว่า
ครับผมก็เฉลี่ยแล้วก็ 4-5 กิโลปุ๋ยใส่กี่รอบครับสาวแจ้ตอนนี้
ปุ๋ยใส่2 รอบค่ะ
2 รอบเนาะใส่ช่วงไหนครับ
ช่วง2 เดือน
ครับ
นิดๆกับประมาณ4 เดือนค่ะ
ใส่ของค้างแค่นั้น
ใช่ค่ะ
แล้วก็ ค่ายาแบบนั้นครับ
ได้เอาค่ะ
ดายหญ้าเนาะ
ได้หญ้าใช้จอบได้
อ๋อที่นี่จะไม่ใช้สารเคมีเนาะ
ไม่ใช้สารเคมีค่ะ
ก็ใช้ดอกจอบดายเอานะครับผมก็ถือว่าเป็นมันอินทรีย์อีก ที่หนึ่งนะครับที่จุดนี้จะไม่ใช้สารเคมีครับถือว่าเป็นมันสะอาด
อันนี้เรามี อันนี้ดูคร่าวๆก่อนนะ
นี่แหละครับก็เป็น แปลงหนึ่งของเกษตรกล้วยๆนะครับและสาวแจ้นะครับที่ได้ทำการปลูกทดลองนะครับสายพันธุ์นะครับมันพื้นถิ่นที่ปลูกเยอะก็คือเจ้านี้นะครับคือเกษตรศาสตร์50ก็สุดยอดนะครับน้ำหนักค่อนข้างจะดีนะครับ
นี่1เที่ยวแรกรอบแรกนะคะ
เที่ยวแรกครับเที่ยวแรกอีแตนตะกี้ไปนะครับก็อยู่ที่เนี่ยครับราคา 3.7 บาทนะครับผม น้ำหนักครับก็อยู่ที่ 3538ครับ3 ตัน 5นะครับผม โอ้ หัก เป็นเงินเป็นยอดเงินครับ 13,000 กับ 91 บาทครับโอ้โหเนี่ยครับถือว่าจ่ายแล้วสดๆร้อนๆนะครับนี่แหละครับถือว่าสุดยอดนะครับกับการทำ มัน เป็นยังไงบ้างครับรู้สึกเหนื่อยไหมในช่วง1 ปีที่ผ่านมา10 เดือน
เหนื่อยไหม
เหนื่อยไหมครับกับการปลูกมันเป็นเกษตร เดี๋ยวต้องถามความ
เหนื่อยค่ะ แต่ก็ พอผลผลิตออกมาก็ หายเหนื่อย
หายเหนื่อยเลยนะครับ ตรงนี้2 ไร่นะครับก็
เพราะว่าตอนแรกก็ห่วงเพราะว่าฝนไม่ค่อยมีเลย
โดนฝนทิ้งช่วงเนาะ
ใช่เราทำใจแล้วเพราะว่าช่วงมัน5-6 เดือน เขาเรียกอะไรนะคะเพี้ยแป้งเหรอคะ
ครับ เพี้ยไฟ
เพี้ยไฟลง
ช่วง 5-6 เดือนก็เจอเพี้ยไฟทั้งสวนครับลุกลามจากที่อื่นมาลามมาถึงแปลงเกษตรกล้วยๆเกือบหมดเกือบ
ทั้งสวนเลย
100% นะครับ กว่าฝนจะมาช่วยชีวิตนะครับก็ ฟื้นได้ก็ตอน5 เดือนนะครับทำให้ กลับมาสภาพ ที่กอบกู้เอกราชมาได้อีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้เดี๋ยวใน2 ไร่นี้เรามาสรุปกันว่าจะได้จำนวนกี่ตันนะครับเดี๋ยว เสกกล้วยจะมารายงานผลให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ งามครับเนี่ยครับก็เป็นวิธีการทำมันของ
เอา ยกเลยครับโอ้วิธีการเก็บครับ
เกษตรกร ไทยนะครับที่ปลูกมันสำปะหลังนะครับก็มีเทคนิคการทำพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับเพื่อ
ง่ายครับ นี่ เฮ็ดง่ายๆเนาะบ่ต้องทำงานหลายรอบ
ง่ายต่อการทำนะครับเพื่อประสบความสำเร็จลดต้นทุนลดค่าใช้จ่ายนะครับก็ช่วยกันนะครับวิถีชาวบ้าน
สับใส่กระสอบห้อง ยกใส่บา
ตามเศรษฐกิจพอเพียงครับก็เท่ากับว่า
ผู้แบกก็แบกไปครับ
ได้ทำงานอยู่ในโซนพื้นที่อยู่ในครอบครัวอยู่กับครอบครัวนะครับ
นะครับ
ก็
เป็นวิธีเก็บครับบ่ต้องเก็บกันหลายรอบครับ
สามารถมี รายได้สร้างรายได้ประจำปีให้กับ
มันบ่ได้เหี่ยหายไปตั้งใดครับ
พี่น้องเกษตรกรเรานะครับ อันนี้ถือว่า เป็นเทคนิค
ใส่แรงหน่อย
ดีๆนะครับเป็นเคล็ดลับในการทำมันนะครับ
มันก็บ่หาย
สำหรับผู้ที่ทำน้อยนะครับ วัสดุ
ปึ๊บ
อุปกรณ์ใช้น้อยก็สามารถเอาแนวทางวิธีการทำแบบนี้ไปประยุกต์ใช้ในพื้นที่ของตัวเองได้นะครับ
ป้า
วันนี้เกษตรกล้วยก็มีเรื่องราวการทำมันสำปะหลังนะแบบ
ง่ายปัญญังครับมาครับ
กล้วยๆแบบสไตล์พื้นบ้านมา
วิธีการยก
เล่าสู่พี่น้องฟังแล้วเจอ
มันครับ
กันในช่วงต่อไป นะคร
ตอนันี้
บ
แตง
ตายพอดีผมอ่ะ
<laughs> โอ้สุดยอดครับ นี่ประหยัดแรง เสร็จแล้วครับก็ กู้ไปครับส่งลานมัน อันนี้ก็จะเป็นเที่ยวสุดท้ายครับเที่ยวที่4ครับเที่ยวที่4อันนี้ก็2ไร่ครับ ไปแล้วครับ หนึ่งเที่ยวถ้าฟูนๆตรงนี้ก็3ตันกว่าเที่ยวนี้ก็ในประมาณ2ตันกว่าครับผม เดี๋ยวเราจะมาสรุปยอดกันนะครับกับ มันแปลงนี้ของเกษตรกล้วยๆนะครับ เรื่องราวดีๆกับการทำมันแบบกล้วยๆสไตล์เกษตรกล้วยๆแล้วเจอกันในช่วงต่อไป สวัสดีครับ